สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาศึกษาประวัติความเป็นมาของวัดใหม่บ้านตาลกันนะครับ
เรามาฟังประวัติโดยย่อของหลวงปู่คำบ่อกันครับ
ของคำบ่อ นามเดิมคำบ่อ พวงศรี ถือกำเนิดเมื่อวันพุธที่ สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน พ ศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ขึ้นสองค่ำเดือนสิบสอง ปีมะแม ที่บ้านตาล ตำบลโคกศรี อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร มีพี่น้องรวมเจ็ดคน บิดาชื่อทอง พวงศรี มารดาชื่อภู่ พวงศรี
ด้านสาธารณประโยชน์ของหลวงปู่คำบ่อนะครับ สาธารณประโยชน์ หลวงปู่ช่วยดูแลการก่อสร้างอุโบสถที่วัดสันติธรรม จังหวัดเชียงใหม่ จนแล้วเสร็จ และมาเริ่มสร้างวัดบ้านตาล ร่วมกับหลวงปู่วันอุตตโม ในการหาทุนทรัพย์เพื่อสร้างโรงพยาบาลสว่างแดนดิน ซึ่งต่อมาคือโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดิน
ประวัติโดยย่อของพระบรมธาตุเจดีย์ศรีมงคล พระบรมธาตุเจดีย์ศรีมงคล พระบรมธาตุนี้หลวงปู่คำบ่อ ทิตปัญโญ ได้นำชาวบ้านบ้านตาล ชาวบ้านใกล้เคียง ที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาร่วมกันสร้างขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า เดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แรมสิบค่ำเดือนหกปีมะโรง และแล้วเสร็จเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขึ้นสิบสองค่ำเดือนสิบสอง ปีวอก รวมระยะเวลาในการก่อสร้าง สี่ปี ห้าเดือน ยี่สิบเจ็ด วัน
อ่าชั้นนี้นะครับผมคือชั้นบนสุดนะครับ
ชั้นบนสุดมีเจดีย์ประธานและเจดีย์บริวารทั้งสี่ ใต้เจดีย์ประธานเป็นห้องมรรคประจัตุรมุข ภายในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุบนบุษบกไม้สักทอง และเป็นพิพิธภัณฑ์
นี่คือส่วนกลางของเจดีย์นะครับ
ชั้นกลางนะครับจะมีเจดีย์บริวารสี่ทิศ ภายในห้องมีทางเดินโดยรอบครับ
ส่วนนี้คือเจดีย์ชั้นล่างนะครับ
ชั้นล่างนะครับ เป็นที่ประดิษฐานพระประธานสมเด็จพระโลกนาถศาสดา มีหน้าตักกว้าง หกสิบ นิ้ว สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นิ้ว ปางสมาธิทรงเครื่องแบบกษัตริย์ ประดับด้วยทอง พลอย และคริสตัล ที่ฐานพระประธานโดยรอบมีรูปเหมือนครูบาอาจารย์ เช่น หลวงปู่เสาร์ กันตสีโล หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เป็นต้น
จากที่พวกเราได้ลงมาศึกษาสถานที่จริง ณ วัดใหม่บ้านตาล ตำบลโคกศรี อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะครับ พวกเราได้รับประสบการณ์และความรู้เกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ โดยหลวงปู่คำบ่อ ฐิตปัญโญได้รวบรวมชาวบ้าน และผู้ที่มีความศรัทธาทางพระพุทธศาสนา สร้างวัดใหม่บ้านตาลขึ้น โดยมีความสวยงามและความสำคัญทางพุทธศาสนา ทำให้ผู้ที่มีความศรัทธาได้มากราบไหว้สักการะสถานที่แห่งนี้ไม่ขาดสายนะครับผม
See you again later.